เล่นครับยังคงอยู่กับ Retrospect นะครับ นี่คือวันนี้เรามาในส่วนของซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ใช่ครับ
ที่จะมาเป็นอัลบั้มใหม่ ซึ่งอัลบั้มใหม่คืออัลบั้มที่
อัลบั้มที่สี่ครับ
อัลบั้มที่สี่นะครับ ก็ผ่านมา สาม อัลบั้มแล้ว นี่คือซิงเกิลแรกของอัลบั้มที่ สี่ พี่วางแผนในส่วนของอัลบั้มที่ สี่ ไว้คอนเซปต์อัลบั้มยังไงครับ
ก็อัลบั้มนี้ก็คือ <coughs> จะมีเอ่อ
โอ้เดี๋ยวกินไอติมไปเสียงมันเปลี่ยน
เออ
อากาศมันเปลี่ยนนะเอาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดได้ไหม
มันหนืดมันหนืด
เออพี่เบิร์ดโอเคไหมเออเออไหวไหมเสียงเสียงพี่บอมเปลี่ยนนะ อ๋อ พี่แดบพี่แดบ
หนักกว่าอีก
แนบนี่แย่กว่าอีก
อ๋อ อ๋อเอาพี่พี่บอมมาพี่บอมกลับมา ครับผมต้องพูดอยู่ดี
อ่าก็จะมีเอ่อเขาเรียกว่า รสชาติอย่างที่เคยเคยได้ได้รับฟังมาเอ่อตั้งแต่อัลบั้มหนึ่งอัลบั้มสอง รวมอยู่ด้วยก็คือมีความหนักหน่วง ส่วนเอ่ออัลบั้มสามเนี่ยเรื่องของการโซโล่กีตาร์อะไรเงี้ยก็คือยังจะมีอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วย แล้วก็นอกนั้นที่เพิ่มขึ้นมาจะเป็นเรื่องของ sound อิเล็กทรอนิกส์ซึ่งซึ่งจะ
อืม
เอ่อเข้ามามีส่วนร่วมมากๆกับกับดนตรี Retrospect จากนี้ไปก็คือซึ่งเพราะว่าช่วงนี้แนปเขาจะเป็นเอ่อเขาไปศึกษาด้านดนตรีดับ
ครับ
dubstep หรือว่าพวกพวกดนตรีที่เป็นใช้ใช้เอ่อคอมพิวเตอร์ในการทำอยู่ก็ก็น่าจะมี
อ๋อ ครับ อืม ผสมผสานเข้ามา
ตรงนั้นใช่ครับน่าจะมีตรงนั้นผสมผสานเข้ามาเยอะ
แต่เพลงช้าๆซึ้งๆเจ็บๆก็ยังคงจะมีอยู่ในอัลบั้มนี้
ก็ยัง มีมีครับมีแน่นอน
นะฮะคิดว่าจะวางแผนไว้ว่าจะวางประมาณเมื่อไหร่ครับสำหรับอัลบั้มที่สี่
ตัวอัลบั้มน่าจะ <coughs> กลาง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 ปีนะครับกลางกลางปี
โอ้ยขอครับ ไอติมมีผลจริงครับพี่
เฮ้ยมันมีผลจริงๆนะ
เออมีผลมีผลเออมันเย็นด้วย
มันหนืดอ่ะมันหนืดคอ อืม
นะกลางปีนี้
น่าน่าจะกลางกลางปีไปแล้วน่าจะได้ฟังแต่ว่าระหว่างทางนั้นก็คือเราจะปล่อยซิงเกิลออกมาให้ได้ฟังเรื่อยๆ
น่าจะได้ฟังกัน ปล่อยซิงเกิล นะ
ครับผม
แต่ชื่ออัลบั้มยังไม่มา
ชื่ออัลบั้มเดี๋ยวขอคิดก่อน
ครับเอ
<laughs> คิด
เอาเอา
อ
ไม่ออก
เอาเพลงออกมาก่อน
อ่ะ <coughs> อัลบั้มขอคิดก่อนเฮ้ยไม่ใช่ พี่เขาขอคิดก่อนเพื่อที่จะมาชื่ออัลบั้มตอนนี้ได้เวลารับสายครับสำหรับเกมแฟนคลับแล้วนะครับสวัสดีครับ
<laughs> เออ
ค่ะ
คำถามแฟนคลับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ยิ้มค่ะ
ยิ้มน้องยิ้มใช่ไหม
ยิ้มเหรอครับ
ค่ะ
ยิ้มครับคำถามของเรานะครับก่อนอื่นเลยยิ้มวันนี้ได้ดูรายการตลอดทุกช่วงเลยป่ะครับ
ดูค่ะ
ดูนะครับชื่นชอบ Retrospect อยู่แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะพูดคุยสักนิดนึงไหมคะ
ก็เพลงพี่เพราะมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
อืม ชอบใครเป็นพิเศษไหม
ชอบพี่แนบค่ะ
ชอบพี่แนบวันนี้อยู่พี่แนบแล้วครับอยากพูดคุยอะไรกับพี่แนบครับ
พี่เท่มากค่ะ
ขอบคุณครับ
เออพี่แนบเท่มาก
หนูอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ดนี่ม
มหกม
ม
มห้าค่ะ
ห้ามหก
ห้า
มมห้าหนูฟัง Retrospect ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็
นานยัง
ฟังตั้งแต่เพลงเพราะว่ารักอะค่ะ
โอ
โอ
เพราะว่า
้
้ยนานนะ
เราก็ห้าปีที่แล้วก็คือปหก
ห้าปี
ปหกนี่ฟังล็อกแล้วนะ
ฟังตั้งแต่ปหก อ้าวแปลว่าหนูเป็นคนร็อกมาก
เออครับ
ติดตามมันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
นะฮะเออแต่ตอนเนี้ยเราฟังมาตั้งแต่ปหกอ่ะต้องต้อง
อืม
ต้องรู้แล้วแหละเออ
รู้ลุ้นหน่อยแหละว่าคำถามเนี่ยจะได้คำตอบจากหนูหรือเปล่า
ไอติมมีผลนะ
มีผลมีผล ติดคอเลยอะ คำถามครับเราถามว่า วง Retrospect ก่อตั้งวงรวมตัวกัน เมื่อปีอะไรครับ คิดดีๆนะฮะ ย้อนกลับไปเมื่อครับ
ตั้งแต่ใต้ดินเลยอะค่ะ
ตั้งตั้งแต่ใต้ดินเลย
ตั้งแต่เริ่มเลย
ตั้งแต่ใต้ดินเลยครับ ที่รวมตัวเป็นวงกันนะฮะ รวมตัวเป็นวงอาจจะยังไม่มีซิงเกิลในใต้ดินยังไม่มีอีพี
นะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงคอมแก้แก้แก้ก็กด Google อยู่
ครับครับครับ น้องน้องก็ถ่วงเวลาอยู่ ก็ย้อนย้อนกลับไปห้าปีที่แล้วไม่ใช่แน่นอนว่ามันบนดินแล้ว เพราะว่ารักแล้ว
อืม
เออย้อนกลับไปอีก
ก็
ขอตัวช่วยใช่ไหม
ใบ้หน่อยค่ะ
มี มี choice มี choice ไหม
ใบ้หน่อย พี่แนบอยากใบ้อะไรน้องครับ ครับ
อะไรเดียยังไงเดีย
อ่าเป็น choice ก็ได้กัน choice อ่ะพี่น็อต
เอาเป็น choice ก็ได้เออ
choice แรก
อ่ะช้อยแรก
เอ่อสองพันเท่าไหร่ดี
นี่เห็นไหมถ้าถ้าคิดถ้าคิดเนี่ยไม่ใช่ละ
สองพันเก้า
อ่ะอ่ะ
อ่าสองพันเก้า
เออ
สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่ง
อืม
สองพันสาม
หนึ่งเก้าแปดสี่
เออโหหนึ่งเก้าแปดสี่เลยว่ะพ่อคุณ หนึ่งเก้าเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งเก้าแปดสี่เนี่ยยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ยาวเลย หรือยังไม่ยังไม่เกิดเลย
ยังเป็นวุ้นอยู่เลยอ่ะเออเออเออ
สองพันหนึ่งค่ะ
เฮ้ย อะไรทำให้ยิ้มรู้ว่าเป็นสองพันหนึ่งครับ
ก็ตอนแรกพี่เขาบอกว่าสิบสองปี
โอ้
โอ้โห
ย
เยี่ยมมาก
เฮ้ยเก็บรายละเอียดเอาถ้วยไปเลย
เฮ้ยเจ๋งเฮ้ยนี่ถ้วยอะไร
ถ้วย
ในเรื่องของ ในเรื่องของ Retrospect นะครับ
ครับผม
และคุณนะครับ
ครับผม
เป็นแฟนพันธุ์แท้ครับ
ที่สำคัญครับคุณจะได้แมวข้างบ้านพี่แนบครับชื่อพัทราพรด้วยครับเยี่ยมไปเลยครับผม ครับเดี๋ยวเราจะไปจับมาให้นะครับ เฮ้ยแต่เขาเก็บรายละเอียดเก่งอ่ะ
เก่งเนาะเก่งนะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สิบสองปีแล้วเขาก็ย้อนกลับไป
ใช่
เออนี่ปีสองพันสิบสามโอ้โหถ้ารู้ตั้งแต่แรกอย่างนี้มันไม่ตอบเลยอ่ะขอช้อยมาอ่ะ โอ้โ
เออ ต้องมี
make sure ไง
ห
make sure
ชงมีช้อย เออ
อ๋อให้ชัวร์ให้ชัวร์ยินดีด้วยครับยิ้มตบมือยิ้มหน่อยเร็วแฟนคลับตัวจริงของ
make sure หน่อย
Retrospect ครับเพราะฉะนั้นได้เลือกของรางวัลเลยอยากจะเอาของรางวัลอะไรดีครับ
ใช่
เออ
เลือกเลยอะค่ะ
ยิ้ม ไม่ก็เปิดแผ่นป้ายหรือว่าจะลุ้น
อยากอยากได้อะไร
เปิด แผ่นป้ายค่ะ
iPad mini โอ้โหเปิดแผ่นป้ายแล้วเหรอไม่มีลุ้น iPad เลยเหรอ
<laughs> ทำไมช่วงนี้ชอบเปิดแผ่นป้ายดูเหมือนอยากให้คิวมีเรื่องกับพี่แนปตลอดเวลา
เออ เออเอ้ยแหมพี่นัทใจเย็นนะครับพี่
ครับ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 
ครับผมหมายเลขเลยดีครับหนึ่งสองสามสี่เอ้ยหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
พี่แนบชอบเบอร์อะไรอะคะ
อืมเอาเบอร์แปดแล้วกัน
เบอร์ เบอร์แปดครับ
เบอร์แปดค่ะ
โอ้โห
เอาไหมคะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
โอเค
เอาค่ะ
ใจอ่ะไม่ใจอ่ะเอาเลยนี้
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ได้กระเป๋าลิคุณละมะไป
ครับผมมาคารามูครับผม
อะไรวะเขาเขาเรียกว่าอะไรวะ
มาคารามูผมมูกันมาฮะนะฮะ
ช่างมัน
อะไรอะไรละมุดละมุดนะ
เออละมุดละมุดลิคุณละมุดไปเออ
เออ เราถามน้องดีกว่ารู้เปล่าว่ามันคือตัวอะไร ยิ้ม
อะไรริว
เห็นไหมเห็นไหมมาเร็วอีกแล้ว
เฮ้ยไม่เทรนเลยอ่ะไม่รู้อ่ะเฮ้ย
ลิกอะไรลิกอะไร
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยไม่เทรนเลยอ่ะ
ลิกอะไรลิกคุณ แหละ
ริคุมะ
นี่แหละ
ลิคุมะละ
วะ
มันมันเป็นกิมมิคของรายการเรา
มะเออ
เราจะให้ไปแล้วไปหาข้อมูลเอาว่าเนี่ยตัวอะไร นะยินดีด้วยยิ้มนะบ๊ายบายเนี่ยเขาต้องฮิตเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคร
วัยรุ่นเนี่ย ครับผม
ับ
ค่ะ
โอเค ช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ ยังคงมีอยู่นะในส่วนของคำถามเลโทรเราถามไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วครับว่า Retrospect อัลบั้มแรกที่อยู่บนดินนะฮะ กับ Genie Records เนี่ยนะครับ ชื่ออัลบั้มว่าอะไร
ครับผม
เออเป็นสองพยางค์นะ
สองพยางค์
เราช่วยใบ้
อืม
ไม่อัลบั้มแรกพี่อัลบั้มอะไรนะ
อืม
อาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อัลบั้มที่สองชื่ออะไรเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ใช่
ใช่ ใช่ใช่
เออชอบอ่ะ
ช่วงนึงพี่บอมก็ไปศึกษาเบียร์อยู่เกาหลี
อันนี้อันนี้เป็นผลจากไอติมทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ก็เพี้ยนครับ กินเยอะไป แต่ว่าตอนนี้ฮะไปสวยๆงามๆบ้างดีกว่า Girl Generation ครับผม
ค่ะ I got a boy ค่ะ
ไปเลย
คนละเพลงอ่ะ
อย่าลืมนะเอสว่าคำตอบนะแปดเจ็ดแปดเจ็ดครับ
เอาเพลงมา
ไปเลย
ไอติมมีผม ช่วยท้ายครับกับสยามเด็กเล่นครับวันนี้ยังคงอยู่กับวงร็อกแถวหน้าของประเทศไทยนะฮะกับ Retrospect นั่นเอง ยังเหลืออีกหนึ่งเกมครับกับคำถาม Retro นะครับที่เราถามมาตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วตอนนี้ก็มีหนึ่งแฟนคลับ
ตอบเข้ามาแล้วใช่ไหม
ต่อเข้ามาด้วย รับสายกันเลย
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
เนี่ยแหละใช่แล้วแหละ
ใช่แล้วแหละ ชื่ออะไรครับ
อืม
อ่าชื่อแมนครับ
ชื่อแมน แมนครับ แมนเป็นแฟนคลับของ
ครับ
Retrospect มานานยังครับ
อ่าเท่าที่จำได้ก็รู้สึกตั้งแต่ช่วงใต้ดินนะ
อืม
ใต้ดิน
โอ้โหก็คือ สองพัน ต้นๆนะเนาะ
ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง สองพันสองนะฮะ
โอ้โห ก่อตั้งวงเลยนะพวกคุณนะ
เยี่ยมมาก
เออแมนคนที่ไหนครับ
อ่าคนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพนะฮะ
ไปดูคอนเสิร์ตบ่อยไหมคะ
อะไรนะฮะ
ไปดูคอนเสิร์ตของ Retrospect บ่อยไหมคะ
ดูครับ แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้ไปเลย
อ๋อ
อ๋อ
อย่างนี้คุณก็ไม่เคยได้เข้าไปมอสกับเขาเลยดิ
ไม่เคย <laughs> อยากไปมาก
เหรอ เออ
ไว้ด้วยได้เข้าไปดูใน Facebook แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีงานในกรุงเทพเมื่อไหร่เราไปกัน
ใช่ ครับ
นะ
ครับ ชอบอะไรใน Retrospect ครับ
อ่า ชอบเสียงว้ากของพี่แนทสมัยแต่ก่อนนะฮะ
อืม ฮะ
แล้วก็
อ้าว
หมายความว่าไงคะ
ทำดนตรีผมร็อกอยู่แล้วด้วย
อ๋อ ผมร็อกอยู่แล้ว
อ๋อ
ฮะ
แย่ร็อก อยากคุยอะไรพี่แนบครับ
อ่าจะบอกว่า ชุดนี้พี่เท่มากอะ
อือหือ
ขอบคุณครับ
นี่ผมผมรู้สึกถึง accent ของคุณ
นี่เท่มากแล้วอยากอยากคุยอะไรกับคนอื่นไหมคะพี่บอมพี่เบิร์ดพี่น็อตไหมคะ
คือ
อ๋ออยากจะบอกพี่เบิร์ดว่า พี่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมตีกลองครับ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยผมชอบอ่ะ เฮ้ยผมชอบผมชอบ
ขอบคุณมากครับผม
พี่เบิร์ดร้อยกระเดื่อง
จนจบรายการนะหยุดนะอย่าหยุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ม้าเปล่า
ไล่ลำไล่ลำไล่ลำ
<laughs> ไม่ได้นะไม่นี้ไม่ได้นะ
คือตะคริวจะกินเลยนะเขาย่ำกันแบบเร็วมากนะครับ
เออเออ อืมเป็นแรงบันดาลใจ
แล้วมีอะไรอีกไหมฮะที่อยากจะพูดกับ Retrospect เพราะเราติดตามเขามาก็สิบปีอ่ะสิบกว่าปีอ่ะเออ
ก็จะติดตามพวกพี่ต่อไปฮะจนกว่าจะแก่ตายไปข้าง
ขอบคุณมาก
เฮ้ย
ขอบคุณมากเยี่ยมมาก
เออ
เสียงคุณนี่ชาวล็อกจริงๆแต่คำถามเลโทรของเราวันนี้เราถามว่าอัลบั้มแรกบนดิน
เยี่ยมมาก
ของ Retrospect ชื่ออัลบั้มว่าอะไรครับ
อันลีดครับ
โอ้โห
เป๊ะมากอ่ะ อลิสเป็นคำตอบที่
เขาตบมือขนาดนี้แล้วนี่
อ๋อ
นี่เขาเขาตบมือไปไกลแล้ว
มันอาจจะเป็นเพราะไอติมก็ได้
เออ เออะมันโทษไอติม
อาจจะมีผลนะ
<laughs> ไออ่านว่าอะไรติม
เออะมันโทษไอติมอย่างเดียว
เอ
วันนี้คุณถือว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงของ
๊
Retrospect ผมเปิดโอกาสให้คุณอยากรู้อะไรเกี่ยวกับตัวพวกเขาคุณถามได้เลยครับ คำถามอะไรก็ได้ที่คุณอยากรู้ อยากรู้เลยฮะเอาเลยครับส่วนตัว
พี่บอมครับ
ฮะ
อยากถามพี่บอมฮะ
ครับ
พี่ชายพี่กลับมาหรือยังครับ
อะไรนะ
พี่ชายกลับมาหรือยังพี่
พี่ชายพี่
อ๋อพี่บิ๊กเหรอครับเอ่อถ้าเกิดว่าน้องๆคนอื่นนี่แปลว่าเป็นตัวจริงมากน้องๆคนอื่นที่เป็นแฟนเพลง
ที่ไปเรียนต่างประเทศกลับมาแล้วหรือยังฮะ
Retrospect มานานจะทราบว่าจริงๆใน Retrospect มีห้าคน
ใช่
อ่ามีพี่ชายผมอยู่อีกคนหนึ่งด้วยซึ่งอ่าพี่พี่บิ๊กไม่กลับแล้วครับผมพี่บิ๊กตอนนี้แต่งงานมีครอบครัวอยู่ที่อเมริกาแล้วแต่ก็คือแต่ว่าจะกลับมาเยี่ยมจะกลับมาเยี่ยมเร็วๆนี้แล้วก็อาจจะมีการมามา jam band กันอาจจะเป็นคอนเสิร์ตสักงานหนึ่งเราอาจจะจัดขึ้นยังไงก็เอ่อชวนแมนไปด้วยแล้วกันนะ
ติดตามใน Facebook Fanpage ของ Retrospect ได้เข้าไปกดไลค์ซะแล้วจะรู้ว่าเล่นที่ไหนนะจ๊ะ
ครับ
ครับไม่มีอะไรแล้วนะฮะขอบคุณคุณแม่นะคุณตอบถูกเพราะฉะนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกของรางวัล
ครับผม
iPad mini หรือเปิดแผ่นป้ายดีครับ
ได้คุยกับพี่เล็กโทรขนาดนี้รางวัลใหญ่ไปเลยพี่
เอาเลย เอ้ย
เออ
ให้ใครหมุนเลือกได้เลย
ให้พี่บอม
พี่บอมมาฮะ
มา
กติกาเป็นอย่างนี้ พี่บอมครับพี่จะต้องหมุนเต็มแรงนะครับ
ครับ
แต่ด้วยทางทางด้านนี้ครับแต่ด้วยแรงพี่เยอะผมรู้ก็อย่าหมุนจนมันพังนะพี่แต่ก็ขอเต็มเต็มแรงให้มันหมุนหลายๆรอบเพื่อความลุ้นถ้ามาลงที่ป้ายสยามเด็กเล่น
เออ นี่ไง เออ
iPad mini แจกไปเลยครับเดือนนี้ออกไปหลายเครื่องแล้วรวมไปถึง
จริงเหรออ๋อ
ไอโฟน ห้า ด้วย
แรงๆได้เลยครับ
วันนี้คือเดือน
แมนแมนถ้าเกิดว่าได้แบ่งคนละครึ่งได้ไหมหักครึ่งกันได้ปะ
อ๋อครับมันลำบากใจนะ
ไม่ใช่ช็อกโกแลต
เราเล่นเราเล่นเอาเอาเลยนะ
เออ เต็มแรงนะฮะพร้อมนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 อีกแล้วถ้าเกิดว่าได้คน
หนึ่ง
อิบ
อื่น
เอ้ยเดี๋ยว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 
ญาติ อิบญาติ
อิบญาติคืออะไรอ่ะ
น่ารักเฮ้ยไอคิวไม่เคยเล่นแน่เลยเวลาเราเล่นกระต่ายกระต่ายใช่ป่ะเล่นกระโดดกระต่ายกระต่ายแล้วเราเหนื่อยอ่ะพอพักก็เราอิบญาติ
เออ เออเออ ทำไมต้องอิบญาติอุบอิบไม่ได้เหรอ
คือ คืออย่าเพิ่งเข้ามานะเว้ยอย่าเพิ่งเข้ามานะเว้ยอย่างเงี้ย
อ๋ออิบญาติอิบญาตินะเว้ยอิบญาติโอเคยังไงครับพี่บอม
เอออิบญาติอย่างเงี้ย
คนแล้วคนได้คนอื่นไม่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 มีผลอะไรเลยเหรอ
ไม่มีผลอะไรครับ
แล้วถ้าเอางี้ถ้าเกิดว่าได้คนอื่นขอให้ต้องทำหน้าอย่างเงี้ยหน้าหน้าหน้ากล้องได้มาเต็ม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 หน้ากล้องเลย
คือพวกนี้มันเป็นตัวซวยครับพี่อย่าไปดูมันเลยครับ ไปดูเลยพร้อมนะครับเต็มแรงนะครับพี่บอมเต็มแรงนะ
โอเคโอเคครับผม หนึ่ง สู้ๆนะแมน
โอ
โอ้้
เฮ้ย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  มาแล้ว
โอ้ยไม่ได้ใกล้เลย ขอโทษที
ได้หน้าไอ้แจ็คไรเดอร์ไป
เออนะฮะแหมเสียใจจริงเลย
ได้หน้าคุณแจ็คไรเดอร์ไป
ขอโทษนะแมน
เสียใจจริงเลย
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรแมน เดี๋ยวเราจะให้พี่ๆเขาเซ็นลายเซ็นใส่กระดาษไว้ แมนมาเอาที่สตูนะโอเคป่ะ แมนอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่บ้านอยู่ไหนคะ
อ่าบ้านอยู่ประชาอุทิศครับ
ตรงเนี้ย
ประชาอุทิศ
ประชาอุทิศนะนี่ประชาอุทิศ
พระรามสองเหรอคะ
ไกลเหมือนกันนะไกลเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออเอามีมีมีซิงเกิลมาไหมอัลบั้มมาไหมเซ็นให้น้องแมนหน่อยแฟนคลับตัวจริงเลยนะ
อ๋อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต่อในแฟนเพจ
ติดต่อใน Facebook
เอ
นะ
อนะ
เอาจริงเอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้
ขอบคุณแมนมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาถ้วยไปเลยครับยินดีครับแมนครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
แฟนมันธุ์แท้
นะฮะ ช่วยท้ายครับอยากจะให้ Retrospect ฝากผลงานหน่อยสำหรับซิงเกิลแรกในอัลบั้มชุดที่สี่ครับ
ก็ Retrospect ก็ทำงานกันมานาน ทำงานเล่นดนตรีร็อกกันมานานก็ ทุกวันนี้ก็สิบกว่าปีละ แล้วก็ออกซิงเกิลมา เจ็บกว่าคือฉันนะครับ ฝากด้วยแล้วก็ยังไงล่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงร็อก อยากให้ดนตรีร็อกยังอยู่คู่ประเทศไทยอีกนานๆ ขอให้ทุกคนฟังเพลงร็อกกันเยอะๆครับ
ครับ
ครับผม
พี่เบิร์ดครับ
ครับก็ <coughs> ขอฝาก Facebook นะครับ เข้าไปพูดคุยอะไรกันนะครับ ในนั้นนี่มีกิจกรรมอะไรเยอะมากมายนะครับ ที่พวกเราได้จัดสรรกันนะครับ เข้าไปเจอกันได้ครับที่ Facebook ครับ Retrospect
เข้ามาไฟกันนะ
มามาไฟ
เข้ามาไฟจะไฟว่าจะไฟก็เข้าไปเฟซบุ๊กอ่ะ
พี่น็อตคะพี่น็อต
ครับ
ให้พี่น็อตหน่อยพี่น็อตนิดนึง
ครับ
ครับก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆที่เป็นแรงผลักดันให้กับเราแล้วก็กับค่ายกับบริษัทของเราด้วยคือการดาวน์โหลดเพลงอย่างถูกกฎหมายครับ
ค่ะ
ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หนึ่งสามนะครับฝากผลงานของ Retrospect ด้วยครับ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งสามนะครับถ้าเกิดคุณไม่ดาวน์โหลดหรือถูกลิขสิทธิ์ศิลปินดีๆจะหายไปหมดโลกนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับจะบอกสุดท้ายท้ายสุด
ครับ ครับผมก็นอกจากเพลงเจ็บกว่าคือฉันนะครับผมตอนนี้ Retrospect ก็มีมีเพลงประกอบหนังเอ่อเรื่องทองสุกสิบสามเอ่อเป็นเพลงที่เรานำเพลงของพี่ป้างมา cover ครับชื่อเพลงว่าเอ่อเจ็บปวดที่งดงามยังไงขอฝากเพลงนี้ไว้อีกสักเพลงหนึ่งด้วยก็เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงเพลงฟังง่ายๆหน่อยแต่ก็เราจะไม่ทิ้งเราจะไม่ทิ้งสิ่งที่พี่พี่ป้างสร้างไว้กับเพลงแต่เราก็จะเติมความเป็น Retrospect เข้าไปด้วยยังไงลองไปหาฟังกันได้แล้วตอนนี้
ครับ
ครับผม
ก็ฝากด้วยแล้วกันครับติดตามให้ไปนานๆนะสำหรับวงร็อกวงนี้ครับที่มีเนื้อหาเพลงมีแง่คิดดีๆฝากไว้กับทุกๆคนครับวันนี้ขอบคุณมากครับ Retrospect ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณมาก
คะขอบัคุณ
บ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ นี่นะคะและนี่นะคะก็เป็นวงดีๆนะคะวงร็อกแบบว่าแท้จริงเลยนะคะสำหรับใครก็แล้วแต่นะคะที่ชื่นชอบวงร็อกชนิดว่าวงนี้นะคะเป็นวงที่เราทุกคนต้องพูดถึง
อืมใช่
นะ คือเป็นวงที่แบบว่าพูดถึงหลาย ๆ เรื่องที่วงอื่นไม่ได้หยิบขึ้นมาพูดและเป็นวงร็อกที่จริง
ครับ ครับ
ๆ แล้วเนี่ย เป็นคนที่พูดได้พูดเรื่องทุกเรื่องได้ตรง
ตรงอ่ะ เอาจริงอ่ะ
เออ เอาจริง
เออ เอาจริงนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากเออ
นะคะ อืม วันนี้เต็มที่ไปแล้วนะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ชื่นชอบ Retrospect นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามนะครับยังไงติดตามต่อไปครับ รายการของเราก็จะมีของรางวัลดีๆมาแจกนะฮะ รวมไปถึงมีศิลปินที่คุณรักและชื่นชอบ มาเจอเจอกันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ คงต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม เฮ้ย
โอ้ย